ตั้งเป้าหมาย สามสิบ วันไปด้วยกัน Challenge ชวนเพื่อนๆมาตั้งเป้าหมายเล็กๆด้วยกันนะครับ เป้าหมายของผมก็คือการสร้างกล้ามเนื้อที่แขนและก็ที่ท้อง เคล็ดลับสำคัญก็คือความรู้สึกนะครับ เราจะรู้สึกอย่างไรเมื่อเราประสบความสำเร็จในเป้าหมายแล้ว ให้เรารู้สึกอย่างนั้นไปเลย ที่สำคัญก็คือความเชื่อ เราจะต้องเชื่อว่าเราสำเร็จในเป้าหมายนั้นแน่นอน แล้วก็ต้องขอบคุณเป้าหมายนั้นออกไป เรามาเริ่มต้นจากการจินตนาการกันนะครับ เพื่อนๆหลับตาลงช้าๆ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ จินตนาการคิดถึงเป้าหมายให้ชัดเจน เป็นดาราฮีโร่ของผมเองนะครับ ค่อยๆลืมตาขึ้นนะครับ เพื่อนๆอย่าลืมวางแผนด้วยการเขียนลงไปในสมุด planner นะครับ แล้ววันนี้เรามาเริ่มต้นทำตามแผนในวันที่ หก กัน เริ่มกันเลย ขอบคุณมากครับ แล้วเรามาพบกันใหม่ในตั้งเป้าหมายไปด้วยกัน สามสิบ วัน Challenge